สวัสดีครับ ผมก็พามาชม มะเดื่อฝรั่งอีกแปลงหนึ่งนะครับผมนะฮะ แปลงนี้ก็เพิ่งลงนะครับ ที่เพื่อนเห็นขาวๆเนี่ย ไม่ใช่เชื้อราไม่ใช่อะไรนะ ผมโรยปูนโดโลไมต์ไว้นะครับ มันเป็นคล้ายๆกับแคลเซียมนะครับ แล้วก็มีพวกแร่ธาตุบำรุงด้วย ถามผมโรยไว้ทำไมผมโรยกันหนอนครับหนอนมันกวนช่วงเนี้ย ผมก็โรยเอาไว้นะครับแม้หนอนก็ไม่มากวนเลย อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ ทานได้เลย นี่ออกผลแล้วนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่นะครับ ส่วนด้านนี้เป็น มะเดื่ออุทุมพรผมเอามาทำตอนะครับ นี่แมลงกินเหมือนกัน นะฮะ อันนี้ก็เป็นอุทุมพรเหมือนกันนะครับผม ทำต้นเยี่ยมใหญ่แล้วนี่ผมรอเสียบอย่างเดียวนะครับ รอเวลาอีกนิดนึงนะครับ ว่างๆก่อนตอนนี้ยังยุ่งฮะยุ่งเพราะมาปูเนี่ยแหละครับปู พื้นกันหญ้าขึ้นเนี่ยแหละครับผม อันนี้เป็นบาโลเน่นะครับสายพันธุ์นี้อร่อยมากนะครับ เป็นสายพันธุ์ปรับปรุงแล้วนะครับ ปรับปรุงจากลองกระดุกนะ อันนี้มีพี่ท่านหนึ่งเขาบอกไว้อย่างนั้นนะฮะก็คือทางญี่ปุ่นอ่ะ ปรับปรุงให้รสชาติดีกว่าลองกระดุกนะ แต่นี้จริงเท็จแล้วแต่คนชอบเนาะ นะครับ เป็นสายพันธุ์บาโลเน่นะครับ อันนี้ผมเสียบบนตออุทุมพรนะเห็นไหมฮะ ก็เด็ดอันนี้ออกนะครับเนี่ย เด็ด ออก นะครับ ออกทุกข้อออกทุกตานะเพื่อน เดี๋ยวก็ได้ชิมแล้วนะครับ แต่นี่เป็นคุโรมิสุเนาะ คุโรมิสุนะครับ ใบหอมมากเพื่อน สายพันธุ์เทพ โคตรหอมมาเพื่อน หอมไม่ได้หอมแบบนี้นะหอมมันรันจวนใจอะเพื่อน หอมรันจวนใจ เพื่อนเคยได้กลิ่นไหมกลิ่นรันจวนใจเป็นไงหอมแบบ หอมแล้วแบบอยากเข้าไปกอดอย่างนั้นนะ หอมแบบนั้นเลย นะครับนะนี่ผมก็โรยเพราะคราวที่แล้วเนี่ยเนี่ยหนอนมันกินเห็นไหมฮะเพื่อนเห็นปะ เนี่ยผมก็เลยปูนโดยไม้ไว้พอโรยไปปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันที่แตกมาใหม่มันไม่กินเห็นไหมเพื่อน เนี่ย นี่เกษตรอินทรีย์ 100% นะ นี่อันนี้เป็นอุทุมพรกัน นี่ก็เป็นอุทุมพรกันอันนี้ก็เป็นอิเลกาอิเลกี้ที่ผมเตรียมทำต่อนะอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วอันนี้สุกได้ประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์นะ อ่ะกินก่อนนกแล้วกัน อันนี้สุกได้ประมาณสัก 50% มั้งผมลองชิมนะเพื่อนนะ อร่อยเหมือนกันนะครับ หวานมันๆนะครับ อร่อยจริงแล้วเอามากินอีกนะครับ ให้ดูลดโลกร้อนด้วย นี่เพื่อนดูอร่อยไหมอร่อยนกกินไปแล้วนี่เห็นไหม เนี่ยพอแก่จัดนกก็ไปกินแล้วนะครับ ผมก็กินก่อนนกเลยนะฮะ มีอีกเพื่อนเนี่ย อันนี้มาอะไรก็ได้กินตลอดเห็นไหมเนี่ย ขอโทษนะฮะกินไปพูดไปด้วยนะครับเพื่อให้เห็นว่า เราเกษตรอินทรีย์จริงๆเนี่ยผมโรยปูนโดไม้ไว้ นะครับถ้าเป็นยาเคมีผมจะกล้ากินไหมครับเนี่ย กินเห็นเลยฮะ เห็นไหมฮะ อร่อยเพื่อน ชวนเพื่อนหามาปลูกกันนะครับ ช่วยกันลดโลกร้อนนะ แถมได้กินแบบของอร่อยด้วย เนี่ยฮะกินเลย กินทิ้งกินขว้างเพื่อนรู้ป่ะโลเท่าไหร่ สมัยก่อนเนี่ย โลละ1,200นะครับ ปลูกง่ายกินง่ายเพื่อน มาถามว่าพอมันไม่สุกจัดอ่ะมันก็จะมันๆหวานๆนิดๆนะฮะ ถามอร่อยไหม ไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ก็ ทำไมฮะ feeling มันได้ครับ feeling มันได้เยอะจริงๆนี่มีอีกแล้ว ที่กินอยู่คือสายพันธุ์อิกี้นะเพื่อนนะ สุกแล้วเพื่อน สุกจนกินไม่ไหวอะเพื่อนดูดิ ฮะ นะฮะ อย่างเงี้ยเพื่อน กินไหวไหมอะ คือ ถามอร่อยไหมก็กินได้เลยแหละ อ่ะผมเหลือให้นกกินบ้างเนี่ย อ่ะแบ่งกันนะครับ พอใบเหลืองนี่ก็เด็ดทิ้งก็ได้ไม่เด็ดทิ้งก็ได้มันก็ร่วงไปเองนะครับผม เนี่ยมีถูกแล้วนะ เพื่อนได้กินทุกวันเพื่อนปลูกไว้เถอะนะครับ ปลูกใหม่ๆปลูกอิลักกี้ก่อนผมแนะนำ นะเสร็จปุ๊บก็ พอเริ่ม เขาเรียกเริ่มมีวิทยายุทธใช่ไหม ก็มาปลูก พวกสายพันธุ์เทพๆนะฮะเพราะสายพันธุ์เทพๆปลูกยากมันเป็นไม้นอกไม้นำเข้า นี่ บาวตุรกีของผมเชีย ลูกมาเริ่มเลยเห็นไหมเพื่อนนี่จะได้กินแล้วเห็นปะ อียะ ยังไงล่ะ ออกทุกกิ่งเห็นไหม นี่หนอนมากวนก็นี่ใช้ปูนไม้โรยเห็นไหม ถามว่ามันนี่ไหมมันก็ยังกวนอยู่นะแต่มันน้อยลงเห็นไหมก็ยังกวนอยู่เห็นไหมครับเนี่ย กวนน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเราไม่โรยเนี่ยหนักกว่านี้อีก ครับผม นะครับ อ่ะอันนี้มา บารอนเน่ เหมือนจะมีลูกจำสุกอยู่ลูกนะ นี่ นะครับ จำสุกอ่ะผมเด็ดมาลองชิมดูนะ นี่นะครับ เป็นไง สมแล้วที่เป็นเทพโคตรอร่อย หอมแบบหอมลึกซึ้งอ่ะ หอมหวานลึกซึ้งนะครับนี่ขนาดจำสุกนะ ยังอร่อยขนาดนี้เลย นะครับเพื่อน เห็นไหมผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงผมกินเลยเห็นไหม ถ้าผมฉีดเนี่ยใครจะกล้าเด็ดแล้วกินเลยจริงไหมฮะ อร่อยกว่าลักกี้เยอะ หวานกว่าลักกี้ประมาณเท่าตัว หวานเท่า เงาะแบบแก่หวานหวานนะ อันนี้ก็เป็นนอร์แลนด์นะมาดูนอร์แลนด์กันเมื่อวานผมกินไปลูกแล้ว อร่อยมาก นอร์แลนด์เนี่ยอันนี้ก็แบบเหมือนแบบ จะ ช้ำสุกหน่อยๆหรือเปล่านี่ไหม นี่ผมไปล้างน้ำนิดนึงนะเหมือนมันจะโดนไอ้ปูนโดนไม้นะผมไปแกว่งในน้ำก่อน นะครับ มันบ่อน้ำผม นะฮะ ล้างน้ำก่อน นะครับ นี่เพื่อนลูกมานี้ นะครับอันนี้จริงๆแล้วมันต้องใหญ่กว่านี้แหละนี่มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์มันเป็นชุดแรก นะครับจากกิ่งตอนนะ ปลูกได้ประมาณ4-5 เดือนโอ้โหหันไปเห็นไอ้นี่พอดี หันไปเห็นไอ้มะยมเนี่ยที่ลูกมันเริ่มเลยโอ้เดี๋ยวต้องเก็บไปให้เขาโอ้โหใหญ่มาก มะยมดกมากเพื่อนดูดิ มะยมตอนนี้ผมไม่ค่อยเห็นมีใครมีเท่าไหร่นะตลาดไม่มีขายนะแต่ผมมีกินอ่ะเอาดิ นี่เกษตรผสมผสานเกษตรแบบ ดูดิ ดกจนแบบ กิ่งแทบหักมั้งเนี่ย โอ้โห เริ่มมีกินทุกอย่างแล้วสวนโอ้โหดูนี้นี่ อันนี้ช่อก็เริ่มเลยเห็นไหม เนี่ย ผมก็เริ่มมีกินทุกอย่างแล้วนะ นี่ผมใช้เวลาแค่2 ปีนะกับพันไม้พวกนี้นะ แต่ถ้าไม้ป่านะ3 ปีแล้วเนี่ยละแวกเนี่ยนะครับแล้วเพื่อนดูมะละกออ่ะไปดูมะละกอเดี๋ยวก่อนชิมโอ้อันนี้ชิมนี่ก่อนแล้วกันดูว่ารสชาติเป็นไง อันนี้แบบ นวลในปากอ่ะเหมือนรักเธอเสมอใจอ่ะ เคยรักใครเสมอใจไหมแบบ อารมณ์แบบนั้นอะอารมณ์แบบกินแล้วรักเลยอ่ะรักแรกพบอ่ะ อร่อยมากนอแลน สุดๆ นี่ขนาดผลชุดแรกนะอร่อยขนาดนี้ นี่อันนี้มีบอลจะซอสนัวด้วยนะครับ เนี่ย นางเริ่มจะแบบ แต่ก็ติดลูกยากนะติดมาลูกนึงแต่ว่าอันนี้ก็สมบูรณ์นะกิ่งเริ่มสมบูรณ์แล้ว มันช่วงเริ่มเข้าหน้าฝนไงเพื่อน มันก็เลยเริ่มจะสมบูรณ์หน่อย นะครับ อ่ะกลับมานอแลนก่อน รักเธอเสมอใจเลยนะครับกินปุ๊บรักเลย นะเพื่อนนะหาปลูกนะ ฮะ กิโลละ1,200นะเพื่อน แล้วอย่างหนึ่ง ตอนเนี้ยไม่ใช่รวยมีเงินเป็น พันล้านแล้วจะได้จังหวะกินนะถ้าบางส่วนไม่มีอ่ะมันก็ไม่ได้กินนะเพราะมันไม่มีขายตามท้องตลาดจริงไหมเพื่อน นะครับ ต้องปลูกเองนะตอนเนี้ยแล้วเวลาจัดส่งอ่ะ มันก็ พอจะมาถึงมันก็ช้ำบ้างอะไรบ้างเนาะถ้าจะส่งไม่ดีนะ แล้ว ส่งสุกแบบ แก่ 100% ก็ไม่ได้มันก็ต้องเอาแบบ 70% ส่งให้ลูกค้ามันก็ไม่ค่อยอร่อยเพราะว่ามะเดื่อเนี่ย มันจะหยุดหวานนะพอเก็บจากต้นปุ๊บมันหยุดหวานเลยพอมันหยุดหวานปุ๊บอะ พอมันแก่ 70% มันก็จะอร่อยแค่ 70% ไงแต่เพื่อนไม่เคยได้กินแบบ 100% แบบนี้ไงครับนะ โอเคเชียร์เพื่อนแหละหามาปลูกกันนะครับผม อร่อย มะละกอผมเป็นไง นี่ไม่ได้เป็นเชื้อรานะ ผมเอาปูนโดยไม้โรยเหมือนกันเนี่ย ก็แมลงมันมากวนเนี่ยนะครับ โหดกมากเพื่อน เกษตรอินทรีย์ผสมผสาน เนี่ย ตอนแรกมันเป็นโรคเป็นเชื้อราเนี่ย ผมเอาปูนไดนาไมต์ทาใช่ปะมันก็หายพอหายปุ๊บมันก็โหนกบูนูนออกมาเนี่ยใช่ไหมเพื่อน เนี่ย เกษตรอินทรีย์ปลูกได้ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ ทำไมจะทำไม่ได้เพื่อนทำได้นี่ไง ผมทำแล้วนี่ไง ทำเองกินเองด้วย มะเขือกินผมกินจนกินไม่ไหวอะปล่อยแก่แล้วเนี่ย กินจนกินไม่ไหวอะนี่ต้นเดียวนะ ผมปล่อยเหลืองแล้วเนี่ย กินไม่ไหวจริงๆ โอเคแหละ เดี๋ยวพูดเยอะเพื่อนจะรำคาญ ผมก็ จากลาไปด้วยมะกอแขกดำก่อนเนาะ นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อน ขอให้เพื่อนๆนะครับ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองนะสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนตลอดกาลนานเทินสาธุสวัสดีครับบ๊ายบาย